มีคำถามหนึ่งครับที่ผมคิดวนๆอยู่ช่วงนี้เลย คือมันมันจะเป็นไปได้จริงเหรอครับ ที่สปปลาวเนี่ย เพื่อนบ้านเราที่เราก็เห็นข่าวกันอยู่ว่ากำลังเจอเอ่อวิกฤตเศรษฐกิจค่อนข้างหนัก เงินกีบอ่อนค่ามากๆ แต่อาจจะกำลังก้าวไปสู่ความรุ่งเรืองแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลย หลังปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับ
อืม
คือภาพที่เราเห็นทุกวันนี้มันดูสวนทางกันมาก ๆ แต่พอมีคำกล่าวของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่เป็นพระเกจิชื่อดังฝั่งไทยเรา ท่านบอกให้จับตาดูหลังปี เจ็ดสิบ ลาวจะพ้นคำสาปจะพลิกฟื้นขึ้นมาได้
ใช่ค่ะค่ะ
มันก็เลยเอ่อกระตุ้นให้เราต้องมาคุยกันเรื่องนี้หน่อยครับ ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันเรื่องนี้ดูครับ คือไม่ใช่แค่ดูคำทำนายอย่างเดียวนะครับ แต่จะลองเอาไปเชื่อมโยงกับพวกเรื่องเล่าตำนานเก่าๆของลาวดู
ค่ะ
ทั้งเรื่องคำสาปท้าวศรีโคตบอง หรือสัญลักษณ์อย่างกองหมากแข้ง หรือแม้แต่ตำนานผู้มีบุญอะไรพวกนี้ครับ ลองดูว่ามันสะท้อนเอ่อบริบททางประวัติศาสตร์การเมืองที่ลาวเจอมายังไงบ้าง
อือหือ
คมนู่นเลย สงครามเย็นมาจนถึงอิทธิพลมหาอำนาจยุคนี้ แล้วมันอาจจะบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับอนาคตได้บ้างไหม
ค่ะ คือประเด็นนี้น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าเรื่องราวตำนานความเชื่อพวกนี้ค่ะ บางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าเฉยๆก็ได้ แต่มันอาจจะทำหน้าที่เหมือนเป็นอืมเหมือนเป็นเลนส์ให้เราใช้มองหรือทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ๆ ของโลก ของระเบียบโลกที่มันกำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ตอนนี้
อ๋อ ครับ
โดยเฉพาะเรื่องการท้าทายระบบการเงินเดิมๆ ที่ผูกกับดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าการเกิดขึ้นของขั้วอำนาจใหม่ๆ ที่เราเห็นกันอยู่ เราจะมาลองพิจารณากันดูค่ะว่า เอ๊ะหรือนี่มันเป็นสัญญาณของการปรับเปลี่ยนทางภูมิรัฐศาสตร์ ครั้งสำคัญ ในภูมิภาคเราที่มันสะท้อนออกมาผ่านความเชื่อ ผ่านคำทำนายพวกนี้
โห น่าสนใจมากครับ เหมือนเรากำลังจะถอดรหัสอะไรบางอย่าง งั้นเราเริ่มที่คำสาปก่อนเลยไหมครับ ตำนานเรื่องท้าวศรีโคตบอง ที่ว่าสาปเวียงจันทร์ไว้ไม่ให้สงบสุขจริง ๆ เนี่ย เรื่องนี้พอจะตีความในมิติที่มันเอ่อจับต้องได้มากขึ้นยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ คือถ้าเรามองทะลุเรื่องเล่าที่อาจจะดูเหนือธรรมชาตินิดๆนะคะ ตำนานนี้จริง ๆ มันสะท้อนชะตากรรมทางภูมิรัฐศาสตร์ของลาวได้แบบ อืม น่าทึ่งเลยค่ะ คำสาปในที่นี้ถ้าจะให้ตีความนะคะ อาจจะมองได้ว่าเป็นสภาวะที่ลาวตกอยู่ใต้อิทธิพลของอำนาจจากข้างนอกมาตลอดเลย
อืม
ครับ ไม่เคยที่จะสามารถกำหนดทิศทางของตัวเองได้แบบอิสระเต็มที่จริง ๆ มันเหมือนเป็นโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นนะคะ ถ้าไล่ดูนะคะก็ตั้งแต่ยุคโบราณเลยที่มีอิทธิพลจากอาณาจักรเพื่อนบ้านอย่างสยาม หรือพอมายุคล่าอาณานิคม ก็เป็นฝรั่งเศสเข้ามาปกครอง เข้ามาเอ่อกอบโกยทรัพยากรไป
แล้วก็ตามมาด้วยยุคสงครามเย็นที่อันนี้หนักเลย ลาวกลายเป็นสมรภูมิขัดแย้ง ถูกทิ้งระเบิดจากสหรัฐเยอะมากจริง ๆ จนได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่โดนทิ้งระเบิดหนักที่สุดในโลก
ใช่ค่ะ ใช่เลย
บาดแผลมันยังอยู่เลยนะครับถึงทุกวันนี้
ถูกต้องค่ะ แล้วมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ พอหลังสงครามเย็น อิทธิพลจากทางเวียดนามก็เข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ แล้วพอมาปัจจุบันนี้ ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า อิทธิพลทางเศรษฐกิจการเมืองจากจีนนี่แผ่เข้ามาเยอะมาก
ครับ
จะเห็นว่าตลอดประวัติศาสตร์ลาวเหมือนโดนดึงโดนผลักจากอำนาจข้างนอกตลอดเวลาทำให้การพัฒนาประเทศ หรือการตัดสินใจนโยบายสำคัญสำคัญเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองจริง ๆ เสมอไปคำสาปในตำนานมันก็เลยเหมือนเป็นภาพสะท้อนของข้อจำกัดทางประวัติศาสตร์ การเมืองที่มันผูกมัดประเทศนี้ไว้นั่นเองค่ะ
อ๋อ พออธิบายแบบนี้ชัดเจนเลยครับว่าตำนานมันไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลอยๆ แต่มันเหมือนบันทึกความรู้สึก ความทรงจำร่วมของคนต่อชะตากรรมของตัวเองไว้ แล้วเรื่องกองหมากแข้งล่ะครับ ที่เป็นกลองมะเขือพวงศักดิ์สิทธิ์ที่หลวงปู่ศิลาพูดถึง อันนี้มันเข้ามาเกี่ยวโยงกับคำสาปนี้ยังไงครับ คือตามตำนานเนี่ยกองมะแข้งนี่ถือเป็นของศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองล้านช้างเลยนะครับ เป็นกลองสามใบที่เชื่อกันว่าถ้าตีเมื่อไหร่พญานาคจะขึ้นมาช่วยรบเลย
อืม
เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ อธิปไตย ความมั่นคงของอาณาจักร แต่ที่น่าสนใจมากๆ คือตำนานบอกว่า กลองสองใบอยู่ฝั่งลาว แต่อีกใบหนึ่งนะครับ กลับมาอยู่ฝั่งไทย ที่วัดมัชฌิมาวาสจังหวัดอุดรธานีบ้านเรานี้เอง
ค่ะ จุดนี้สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ คือการที่สัญลักษณ์แห่งอำนาจสูงสุดของชาติของแผ่นดินเนี่ย มันไม่ได้อยู่รวมกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ย มันสะท้อนภาพของอำนาจอธิปไตยที่อืมอาจจะกระจัดกระจาย หรือความไม่เป็นปึกแผ่นของชาติที่มันถูกแบ่งถูกแยกไปตามหน้าประวัติศาสตร์ การที่กลองศักดิ์สิทธิ์มันแยกกันอยู่คนละฝั่งโขง ก็เปรียบเหมือนกับอำนาจรัฐที่ไม่สมบูรณ์ หรือการที่ชะตากรรมของคนสองฝั่งโขงเนี่ยมันผูกโยงกันแบบแยกไม่ออกเลยนะคะ
แสดงว่าการที่หลวงปู่หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด ก็เหมือนเป็นการเอ่อปลุกเร้าความทรงจำหรือสำนึกร่วมทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมของคนทั้งสองฝั่งโขงเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มันกระตุ้นให้คิดถึงรากเหง้าร่วมกัน แล้วก็อาจจะมองไปถึงความพยายามในการตามหากลองกลับมา คือเหมือนการรวบรวมพลังอำนาจที่เคยเสียไป หรือที่มันกระจัดกระจายไปให้มันกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง
อืมหืม
ไม่ใช่ในเชิงกายภาพที่ต้องไปเอากลองมาคืนนะครับ แต่อาจจะในเชิงจิตวิญญาณ ในเชิงพลังทางวัฒนธรรมมากกว่า
ใช่ค่ะ ใช่เลย มันเหมือนการส่งสัญญาณเชิงสัญลักษณ์ ถึงความปรารถนาที่จะฟื้นฟูความเป็นปึกแผ่น หรืออาจจะรวมไปถึงอำนาจในการกำหนดชะตาตนเอง ที่มันเคยหายไป ให้กลับคืนมาอีกครั้งนะคะ
ครับผม ทีนี้มีอีกตำนานหนึ่งที่ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน คือเรื่องผู้มีบุญครับ บุคคลในอุดมคติที่ว่าจะมากอบกู้บ้านเมือง ตำนานนี้มันสะท้อนอะไร แล้วมันเชื่อมโยงกับแนวคิดเรื่องแก้คำสาปหรือการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ได้ยังไงบ้างครับ ตำนานผู้มีบุญนี่เอ่อคือได้ยินกันบ่อยนะครับ ทั้งในอีสานบ้านเราแล้วก็ทางฝั่งลาว เล่าถึงคนพิเศษที่จะมานำความเจริญ ความสงบสุขมาให้แผ่นดิน โดยเฉพาะในยามที่บ้านเมืองลำบาก แล้วก็มักจะมีลักษณะพิเศษ สาม อย่างที่พูดถึงกัน คือฝ่าตีนแดง อันนี้อาจจะตีความว่าติดดิน เข้าใจคนยากคนจน
ค่ะ
สอง คือ ลิ้นก่านหรือลิ้นเป็นลาย อันนี้อาจจะหมายถึงมีวาทศิลป์พูดจาโน้มน้าวใจคนเก่ง
อือหือ
แล้วก็ สาม คือ แขนซ้ายสั้นกว่าแขนขวา อันนี้ก็อาจจะสื่อถึงลักษณะพิเศษ หรือโชคชะตาที่ไม่ธรรมดา
ค่ะ คือเราอาจจะไม่ควรมองเรื่องนี้ในแง่ของความเชื่อ งมงาย หรือการรอคอยปาฏิหาริย์อย่างเดียวนะคะ แต่ตำนานผู้มีบุญเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคือภาพสะท้อนความปรารถนาลึกๆ ของผู้คนเลยค่ะ ที่โหยหาผู้นำแบบใหม่ ๆ ผู้นำที่กล้าหาญ มีคุณธรรม มีวิสัยทัศน์ที่จะพาชาติให้หลุดพ้นจากวังวนปัญหาเดิมๆ หรือคำสาปที่มันผูกมัดอยู่ได้ ความรู้สึกแบบนี้นี่มันเป็นสากลนะคะ ไม่ใช่แค่ในภูมิภาคเรา หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกตอนนี้ก็อยู่ในสภาวะที่ผู้คนมองหาผู้นำที่จะกล้าท้าทายระบบเก่า ๆ แล้วก็นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ จัง ๆ ได้อะค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือเสียงสะท้อนของความหวังถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญเลยครับ ตำนานคำสาปความเชื่อต่างๆ ที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันจะมาบรรจบกับเรื่องการเมืองโลก เศรษฐกิจโลกที่มันซับซ้อนมากๆ ในปัจจุบัน แล้วก็คำทำนายที่ว่าลาวจะรุ่งเรืองหลังปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ได้ยังไงครับ อะไรคือเอ่อกลไกที่มันเชื่อมโยงเรื่องเหล่านี้เข้าด้วยกันครับ
อาการไม่ใช่แค่ลาวแต่รวมถึงอีกหลายหลายประเทศทั่วโลกเลยนะคะ มันอาจจะไม่ใช่คำสาปจากท้าวศรีโคตรบองแล้วล่ะค่ะ แต่คือระบบเศรษฐกิจและการเงินโลกที่มันผูกขาดโดยเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ หรือที่เราเรียกว่า dollar hegemony นะคะ อันนี้แหละคือคำสาปยุคใหม่ที่ทรงพลังมาก
Dollar hegemony
ๆ ใช่ค่ะ ระบบนี้เนี่ยนะคะมันถูกวางรากฐานโดยมหาอำนาจตะวันตกตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองนู่นเลย มันบีบให้ประเทศต่างๆ โดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนา ต้องค้าขายสินค้าโภคภัณฑ์สำคัญสำคัญอย่างเช่น น้ำมันเนี่ยเป็นเงินดอลลาร์เท่านั้น
ครับ
ทีนี้พอต้องการเงินทุนมาพัฒนาประเทศ ก็ต้องไปกู้ยืมจากสถาบันการเงินระหว่างประเทศ อย่าง ไอ เอ็ม เอฟ หรือ World Bank ซึ่งก็แน่นอนว่าดำเนินการภายใต้อิทธิพลของตะวันตก แล้วเงินกู้พวกนี้ก็มักจะมาพร้อมกับเงื่อนไขที่บีบรัดมากๆ มันทำให้หลายประเทศติดอยู่ในกับดักหนี้สิน หาเงินมาเท่าไหร่ก็เหมือนต้องเอาไปจ่ายหนี้ จ่ายดอกเบี้ยที่มันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนถูกสาปให้ทำงานใช้หนี้กันไม่จบไม่สิ้นนะคะ
อืม
การอ่อนค่าอย่างรุนแรงของเงินกีบที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ก็เป็นอาการหนึ่งที่สะท้อนถึงสภาวะที่ถูกพันธนาการนี้แบบชัดเจนมากๆเลยค่ะ
เป็นเหมือนโซ่ตรวนทางเศรษฐกิจที่มองไม่เห็น แต่ว่ารัดแน่นจริง ๆ นะครับ แล้วการแก้คำสาปที่หลวงปู่พูดถึง หรือที่คำทำนายบอกไว้เนี่ย มันคืออะไรในบริบทนี้ครับ คงไม่ใช่พิธีกรรมอะไรแน่
ไม่ใช่พิธีกรรมแน่นอนค่ะ แต่เป็นการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ครั้งสำคัญมากๆของสปปลาวเองค่ะ คือการปรับเปลี่ยนทิศทางนโยบายต่างประเทศและเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลย ลาวกำลังทำในสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่าเสี่ยงมากๆ แต่ก็อาจจะเป็นทางรอดเดียวของเขาก็ได้ คือการค่อยๆ ลดการพึ่งพาอิทธิพลจากตะวันตก แล้วหันไปกระชับความสัมพันธ์กับขั้วอำนาจใหม่อย่างจีน แล้วก็เครือข่ายพันธมิตรในกลุ่มบริกส์อะค่ะ
อ๋อ กลุ่ม บริกส์ ที่มีบราซิล รัสเซีย อินเดีย จีน แอฟริกาใต้ แล้วก็มีสมาชิกใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาอีก
ใช่ค่ะ กลุ่มนั้นเลย การหันไปทางนั้นอย่างเต็มตัวมากขึ้นเนี่ยแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่อาจจะนำไปสู่การปลดคำสาปทางเศรษฐกิจได้
งั้นก็หมายความว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงจีนลาวที่เชื่อมคุนหมิงกับเวียงจันทน์เนี่ย คือสัญลักษณ์ที่เป็นรูปธรรมมากๆ ของการแก้คำสาปครั้งนี้เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ รถไฟสายนี้มันไม่ใช่แค่โครงสร้างพื้นฐานทางคมนาคมธรรมดานะคะ แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่เส้นใหม่ที่มีความหมายเชิงยุทธศาสตร์สูงมากๆ มันกำลังจะเปลี่ยนลาวทั้งประเทศเลย จากเดิมที่เป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล หรือ landlocked ให้กลายเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อภาคพื้นทวีปหรือ land linked อย่างแท้จริง
Landlock สู่ Land Link
ใช่ค่ะ อันนี้แหละค่ะ เปรียบได้กับการตีกลองหมากแข้งในยุคใหม่ เพื่อปลุกพลังแล้วก็สร้างอำนาจต่อรองใหม่ๆ ให้กับประเทศตัวเอง
โห น่าสนใจมากครับ แล้วพญานาคล่ะครับ ที่ในตำนานบอกว่าตีกลองแล้วจะขึ้นมาช่วยรบเนี่ย ในยุคนี้มันคืออะไรครับ
พญานาคในบริบทปัจจุบันนะคะ ก็คือกระแสธารของเม็ดเงินลงทุน เทคโนโลยี แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ การเชื่อมต่อเข้ากับระบบเศรษฐกิจทางเลือกที่มันไม่ได้ผูกติดกับเงินดอลลาร์สหรัฐเพียงอย่างเดียว
อ๋อครับ
หวนในการค้าขายระหว่างประเทศสมาชิกกันมากขึ้น การที่ลาวมีเส้นทางรถไฟเชื่อมตรงกับจีนแบบนี้ มันทำให้สามารถทำการค้าโดยตรง โดยอาจจะใช้เงินหยวนหรือเงินกีบได้มากขึ้น มันช่วยลดความจำเป็นที่ต้องไปหาเงินดอลลาร์มาสำรอง หรือมาจ่ายค่าสินค้านำเข้า ซึ่งอันนี้เป็นการท้าทายแล้วก็ลดทอนอำนาจของระบบดอลลาร์โดยตรงเลยนะคะ นี่แหละค่ะคือการปลดแอก หรือทำลายคำสาปทางเศรษฐกิจที่มันพันธนาการลาวอยู่ การที่ลาวเลือกเส้นทางนี้ก็คือการพยายามกลับมากำหนดอนาคตทางเศรษฐกิจของตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
<laughs> เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนกระดานครั้งใหญ่จริง ๆ เป็นการเดิมพันที่สูงมากของลาวเลยแล้ว ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราล่ะครับ หรือกับอาเซียนโดยรวม มันจะเป็นยังไงต่อไปครับ
ผลกระทบเนี่ย อืม จะมหาศาลแล้วก็ซับซ้อนมาก ๆ ค่ะ เราจำเป็นต้องปรับมุมมองที่เรามีต่อลาวใหม่ทั้งหมดเลย คือเมื่อลาวไม่ได้เป็นแค่ประเทศที่ถูกปิดล้อมทางภูมิศาสตร์ แต่กลายเป็นสะพานเชื่อมจีนกับอาเซียนภาคพื้นทวีปไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดการปฏิวัติระบบโลจิสติกครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะ
ปฏิวัติโลจิสติกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สินค้าจากภาคอีสานของไทยเรา หรือจากส่วนอื่น ๆ ของไทยก็ได้ สามารถขนส่งทางราง ผ่านลาว เข้าไปสู่จีนตอนใต้ แล้วก็กระจายต่อไปยังเอเชียกลาง หรือแม้กระทั่งยุโรปได้เลย โดยใช้เวลาน้อยลงมากๆมากๆเมื่อเทียบกับการขนส่งทางทะเลแบบเดิม ๆ ที่เราคุ้นเคย
โห หมายความว่าเส้นทางนี้อาจจะกลายเป็นทางเลือกที่สำคัญมากๆ นอกเหนือไปจากการต้องไปพึ่งพาท่าเรือ หรือเส้นทางเดินเรือในทะเลจีนใต้ หรือช่องแคบมะละกา ที่ปัจจุบันก็อยู่ภายใต้อิทธิพลทางภูมิรัฐศาสตร์ของสหรัฐกับพันธมิตรเขาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นการสร้างทางเลือก แล้วก็เพิ่มอำนาจต่อรองให้กับทั้งไทยเราเอง แล้วก็ประเทศอื่น ๆ ในอาเซียนด้วยอย่างมากเลย มันทำให้ภูมิภาคเรามีบทบาทเชิงรุกมากขึ้น ในการเชื่อมต่อเศรษฐกิจโลก ไม่ใช่เป็นแค่ผู้รับอย่างเดียวอีกต่อไป นี่คือภาพสะท้อนของการก่อตัวของโลกหลายขั้วหรือ multipolar world ที่อำนาจทางเศรษฐกิจการเมืองมันไม่ได้กระจุกตัวอยู่กับขั้วอำนาจเดิมแค่ขั้วเดียวอีกแล้ว แล้วลาวก็กลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะ
ฟังดูเป็นการเปลี่ยนแปลงที่โอ้โห น่าจับตามองอย่างยิ่งเลยครับ ถ้าทุกอย่างมันเป็นไปตามที่วิเคราะห์กันแบบนี้ ภาพของสปปลาวหลังปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นี่อาจจะแตกต่างไปจากที่เราคุ้นเคยกันแบบสิ้นเชิงเลยนะครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ สิ่งที่เราอาจจะได้เห็นนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องค่าเงินกีบที่อาจจะค่อยๆ ฟื้นตัวแล้วก็มีเสถียรภาพมากขึ้นนะคะ แต่คือการที่เราจะสามารถพัฒนาศักยภาพ ในการเป็นศูนย์กลางพลังงาน จากการสร้างเขื่อนขายไฟฟ้าให้เพื่อนบ้าน แล้วก็เป็นศูนย์กลางโลจิสติกที่สำคัญมากๆ เชื่อมโยงจีนกับอาเซียนได้อย่างเต็มศักยภาพมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับ
แต่มีประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือการเปลี่ยนแปลงในลาวครั้งนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเพียงแค่โดมิโนตัวแรกในเกมภูมิรัฐศาสตร์ที่มันใหญ่กว่านั้นก็ได้นะคะ การตื่นของลาวหรือการที่พญานาคแห่งลุ่มน้ำโขงกำลังพลิกฟื้นตัวเนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่า สมรภูมิการแข่งขันการปรับสมดุลอำนาจโลกครั้งต่อไปกำลังจะเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้บ้านเรามากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศเพื่อนบ้านอีกแห่งหนึ่งที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์สูงมากๆ ทั้งในแง่ที่ตั้ง ทรัพยากรธรรมชาติมหาศาล แล้วก็การเข้าถึงมหาสมุทรอินเดียได้โดยตรงผ่านท่าเรือน้ำลึก
หมายถึงพม่าเหรอครับ
นั่นก็คือประเทศพม่าค่ะ
โอ้โห มองไปไกลถึงพม่าเลยทีเดียว แสดงว่าเรื่องที่เราคุยกันวันนี้มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่านั้นมากๆเลยนะครับ เป็นการเคลื่อนตัวของเหมือนแผ่นเปลือกโลกทางภูมิรัฐศาสตร์เลยก็ว่าได้
ใช่ค่ะ มันคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจระดับโลกที่กำลังดำเนินไปอย่างเข้มข้นมากๆค่ะ
สรุปได้ว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เราสำรวจกันมาวันนี้นะครับ ทั้งคำสาปทั้งตำนาน ทั้งคำทำนายเกี่ยวกับสปปลาวเนี่ย มันเป็นมากกว่าแค่เรื่องเล่าพื้นบ้านจริง ๆ แต่มันทำหน้าที่เหมือนเป็นกระจกสะท้อน ความพยายามของชาติเล็กๆ ชาติหนึ่งที่กำลังดิ้นรน เพื่อจะทำลายพันธนาการที่มองไม่เห็น ทั้งในมิติประวัติศาสตร์ การเมือง และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางเศรษฐกิจ
อือหือ
เพื่อที่จะลุกขึ้นมากำหนดชะตาชีวิตกำหนดเส้นทางเดินของตัวเอง ท่ามกลางระเบียบโลกใหม่ที่มันกำลังก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งประวัติศาสตร์จริง ๆ ค่ะคำถามชวนคิดทิ้งท้ายนะคะ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของลาวประเทศเดียวแล้วล่ะค่ะ แต่คือการเปลี่ยนแปลงไปสู่โลกหลายขั้วที่เรากำลังเห็นกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ มันจะไปปลดล็อกหรือไปทำลายคำสาปในลักษณะคล้ายๆ กันนี้ ในประเทศอื่น ๆ หรือในภูมิภาคอื่น ๆ อีกหรือเปล่า
อืม
แล้วการปรับสมดุลอำนาจครั้งใหญ่นี้ที่มันอาจจะนำมาซึ่งโอกาสใหม่ ๆ ก็จริง แต่ในขณะเดียวกันมันจะสร้างความท้าทายใหม่ ๆ ความขัดแย้งหรือว่าผลลัพธ์ที่เราอาจจะยังคาดไม่ถึงอะไรตามมาอีกบ้างในอนาคตข้างหน้า นี่คือสิ่งที่น่าจะต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดมากๆเลยค่ะ